ขอถวาย ความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ซึ่งมี คุณพระพุทธ มีคุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพ แด่พระเถรานุเถระทุกรูป และขอเจริญพร ข้าราชการพร้อมด้วย อุบาสกอุบาสิกาทุกครอบครัว ที่มาพร้อมใจกันในวันนี้ มาถวาย ซึ่งเสียง เป็นพุทธบูชา และเป็นสิ่งที่บูชา การบูชาก็ได้ชื่อว่า มีปฏิบัติบูชา กับอามิสบูชา วันนี้ เราได้มา ได้ทั้งปฏิบัติบูชา ได้ทั้งอามิสบูชา อามิสบูชาก็คือ การใช้เสียง เสียงอันไพเราะ วันนี้นั่งฟัง รู้สึกว่าชักเข้าท่า ฟังเสียง น่าอนุโมทนาในใจอยู่ ดังนั้น เราไม่มีสิ่งใด ไม่มีสิ่งของที่จะต้องเสียเงินเสียทอง แต่สิ่งที่ไม่เสียเงินเสียทองก็คือการถวายเสียง การถวายเสียงนี้ เพื่อที่จะเป็น เพราะว่าเป็นกองสนับสนุน ไปสู่ นักปรโลกเบื้องหน้า ท่านใด ได้ทำสิ่งที่ ที่เราทำใน ความเป็นมนุษย์นี้สิ่งที่ตอบแทน ก็คือคุณงามความดีแก่ทุกท่าน แต่ทุกท่านก็คงจะมีความ สามัญสำนึกว่าเมื่อสิ่งใดมันเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งนั้นก็ต้องจบ ขึ้นนั้นที่ใด ก็ต้องลงณที่นั้น อันนี้เป็นสัจธรรมสำหรับพวกเราเราจะไม่ได้เสียอกเสียใจ เมื่อพลัดพรากจากสิ่งนั้น วันนี้ถือว่า เรามา ใช้เสียงเป็นพุทธบูชา แล้วก็ใช้เสียง เพื่อที่จะให้ ประเทศชาติของเรานั้นอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขเพราะการใช้เสียง เราจะเห็นได้ว่าการใช้เสียงที่เป็นประโยชน์นั้น ญาติโยมก็คงจะรู้ และบางบางขณะ ใช้เสียง ไม่เป็นประโยชน์ก็มี เขาบอกว่าใช้เสียงตามอารมณ์ของเจ้าของ คิดว่าแต่เจ้าของนั้นถูกยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ไม่มองดูว่า สิ่งที่เราทำไปนั้น มีใคร ที่จะเป็นพยานในการว่าเราทำถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีพยานมีหลักฐาน เมื่อมีหลักฐาน มีพยาน มีผู้ที่รับผิดชอบ ก็ถือว่าการทำงานนั้นเป็นไปที่ถูกต้องตาม คำสอนของพระพุทธศาสนา และตามกฎหมายของบ้านเมือง สิ่งนี้เรียกว่าใช้เสียงที่ถูกต้อง จึงขอฝากท่านสาธุชนทุกท่าน ในปีนี้ ปีหกเจ็ด ให้เป็นคาถาจิตสามัญสำนึก อยู่ตลอดเวลาอยู่กับตัวเรา ปีนี้ สิ่งที่ต้องทำ คือคุณงามความดี สิ่งที่ต้องมี คือสัจธรรม สิ่งที่ เราจะต้อง ระลึกอยู่ตลอดเวลาว่า ก็คือการทดแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ วันนี้ เรามา ทดแทนบุญคุณของพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานั้นให้สิ่งดีๆ แก่มวลชนผู้นับถือพุทธศาสนานั้นอย่างมากมาย แต่ผู้ที่ ใช้เสียงเป็นไปในทางที่ถูกต้องก็รู้บุญคุณแห่งการ สั่งการสอน แต่ผู้ที่ ประมาทในตนเจ้าของ ว่าเจ้าของมีความรู้มากกว่า มีความสามารถมากกว่าบุคคลนั้น ก็ถือว่า เป็นผู้อยู่ในขั้นแห่งอันตรายเพราะไม่มีผู้รับรอง แต่วันนี้ จะจะมาสวดมนต์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ อาตมาภาพขอรับรอง ก็คงจะไม่ผิดพลาดโดยประการใด และเราก็จะได้ส่งเสริม หลักหลักอันใหญ่ ของปวงชนชาวไทยก็มีสามหลักที่ท่านสาธุชนก็คงจะรับรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทำไมเราถึงจะต้องเคารพและสักการะ ให้ญาติโยมได้ สำรวจตรวจตรา ว่าพวกเราอยู่ณสถานที่และที่ตรงนี้ได้ เราอยู่ได้เพราะใคร เราจะต้องมีจิตสามัญสำนึกดังนั้นท่านจึงสอนว่าต้องรู้บุญคุณ ของผู้ที่มีบุญคุณ ผู้ที่มีบุญคุณก็คือแผ่นดินที่เราอยู่นี้ เราจะทำยังไงจะให้แผ่นดินของเรานี้ อยู่เหมือนอย่างท่านให้เราอยู่ ท่านให้เราอยู่ก็เรียกว่าอยู่แบบสบายอกสบายใจ จะไปจังหวัดใด ก็ไม่ได้เสียค่าผ่านเข้าจังหวัด โยมลองคิดว่า ลองข้ามแม่น้ำโขงไป โยมจะต้องเสียค่าที่ดินทันที แต่เราจะไปแค่ บุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่ต้องเสียค่าที่ดิน แล้วก็ไปแบบประเภทที่ว่าไปฟรีๆอันนี้เรียกว่าคุณคุณของแผ่นดิน ทำไมเราถึงจะตอบแทนได้ท่านสาธุชนทุกท่านที่มาในวันนี้ก็เรียกชื่อว่าตอบแทนคุณ โดยการเปล่งวาจาที่เป็นภาษิตที่ดีงามสำหรับชาวพุทธทั้งหลาย เราไม่หลงหนทางแห่งการใช้วาจา ดังนั้นจึงบอกให้ท่านสาธุชน จงได้รับสิ่งที่จะทดแทนนั้นมันมีหลายประการ ประการที่จะใช้เสียง ทดแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ ก็ขอให้ญาติโยมไปเล่าสู่ลูกหลานของเราฟัง เพราะว่าช่วงนี้ลูกหลานของเรานั้นชักหลงหนทางแห่งการใช้ ภาษาเสียง เป็นไปในทางที่ถูกใจเจ้าของมากกว่าถูกต้อง แล้วทำยังไงแล้วถึงจะให้มันถูกต้องเหมือนกันได้หมด และขอฝากท่านสาธุชนเอาไว้ เราอยู่แผ่นดินนี้ เราจะต้องรู้ว่า อดีตนั้นเป็นครูสอน ครูสอนให้เราตระหนัก อยู่ ทุกกาลและเวลาก็เรียกชื่อว่าแผ่นดิน ที่อาตมาภาพ ได้เรียนรู้และศึกษามานั้น ประเทศไทยของเรานั้น เสียแผ่นดินนะ ถึงสิบสี่ครั้ง ไม่รู้ว่ามันหายไปที่ท่าไหน แต่ใกล้ๆของเราเนี่ย หายครั้งสุดท้ายเนี่ยหายที่ตรงไหนโยม ให้โยมคิด ให้ออกออกให้ได้ เราจะนิ่งดูได้ว่ามันไม่ใช่นากูไม่ใช่ไร่กู ไม่ใช่เราจะต้องรักษา แผ่นดินนี้ร่วมกันเราจะอยู่ ได้อย่างสบายอกสบายใจ แผ่นดินครั้งสุดท้ายที่เราเสีย อาตมาภาพนึกว่า รัชกาลที่ผ่านมารัชกาลที่เก้าท่านจะ ไม่เสียอกเสียใจในการเสียแผ่นดิน โยมก็เสียตรงไหนโยมพวกเราเห็นทุกคนรู้ทุกคนนะ จนกระทั่งออกกฎมาว่าเราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ออกเงินคนละหนึ่งบาท เพื่อที่จะเอาแผ่นดินคืนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาไม่ได้เอาปัจจัยเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยัน เขาเอาเอาหลักฐานในการจารึกแผ่นดิน ว่าขอบเขตประเทศไทยนั้นเราอยู่ที่ตรงไหน ที่เรามีปัญหาเรื่องร่มเกล้าอาตมาภาพก็ไปดู คือมันมีห้วยห้วยหนึ่ง ห้วยนั้นมันไม่มาแยกออกจากกัน แล้วก็มันเป็นร่วมกันอยู่ที่ นาแห้ว แล้วตรงกลางนั้นเป็นของใคร มันแม่น้ำโขงนะโยม แม่น้ำโขงมีเกาะอยู่ในแม่น้ำโขงตั้งมากมาย โยมอย่าไปคิดว่าเขาแบ่งแผ่นดินให้พวกเรานั้นให้กึ่งกลางแม่น้ำโขงไม่ใช่ ไปเขาให้ประเทศไทยไปแค่รอบฝั่งแผ่นดินประเทศไทย นอกจากนั้นเป็นของประเทศอื่นหมด โยมต้องรู้ให้ได้ ดังนั้นปัญหาที่เกิดที่ร่มเกล้าสันดอนตรงนี้ อาตมาภาพไปดูพี่ไทยก็ไปเอา เอาแล้วไม่รู้ว่า ผู้ที่ยืนยันหลักฐานนั้นก็จะให้เราหรือไม่ ก็เป็นปัญหากัน และสุดท้ายก็คือแผ่นดินที่เราเสียโยมเสียเขาพระวิหาร เป็นครั้งสุดท้ายแล้วต่อไปภายข้างหน้าเราจะเสียที่ตรงไหน โยม อาจจะมีขึ้นมาอีกก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องเอาความถูกต้องมาพูดคุยซึ่งกันและกัน เราไม่ต้องวิตกวิจารณ์โดยประการใดๆจะไปว่าคนนั้นชั่วคนนี้ไม่ดี มันก็อยู่ที่ตัวของพวกเราเองเราจะต้องยืนยันซึ่งกันและกัน เมื่อเรายืนยันซึ่งกันและกันแล้ว เราสามารถบ่งบอกว่า นาของฉันมีเกียรติเท่านั้น ที่ของฉันมีเกียรติแค่นี้ เราถึงจะ รู้ว่าเราถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านได้มาร่วมกัน ถวายชุดเสียง แก่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา พร้อมด้วยบูชา พระพุทธเจ้าของเราเรียกว่าส่งเสริมสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบัน ทางศาสนา ก็ขอให้ท่านสาธุชนนั้นได้รักษาสถาบัน ของเรานี้ไว้ให้ได้ อาตมาภาพยังนิยมชมชอบ ประเทศ เขมรของเรา ท่านสามารถพลิกแพลงเอา กษัตริย์ท่านกลับคืนมาได้ทั้งที่ท่านล้มลุกคลุกคลานนะ แต่ท่านไม่เสีย ไม่เสียท่านสามารถเอากลับคืนมาได้อันนั้นเราก็ศึกษาว่าทำไมเขาถึงเอากลับคืนมาได้อาตมาภาพมาคิดช่วงแรกๆว่าโอ้ เรื่องพระมหากษัตริย์ทางเขมรนี่อาจจะหายไปนะแผ่นดินนี้อาจจะเป็นไปได้ เหมือนอย่าง ประเทศชาติใกล้ๆของเราเนี่ย กษัตริย์นั้นหายเป็นแถบๆนะ แต่เขมรสามารถเอากลับคืนมาได้ ถ้าเป็นประเทศไทยก็ขอให้พวกเราได้ เอาประเทศเขมรมาเป็นบทเรียน แล้วก็มาปฏิบัติเพื่อเราจะได้อยู่ คู่กันทั้งสามให้ได้ ดังนั้นวันนี้ ทาง เจ้าคณะตำบลสูงเนินเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในการถวายเสียงเป็นพุทธบูชาในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาท่านเจ้าภาพ เดี๋ยวสำหรับเดือนหน้าต่อไป เป็นของตำบล เสมาเขตหนึ่งก็มาใช้สถานที่ในที่ตรงนี้ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายจะมา สวดเป็นพุทธบูชา ก็ขอให้ญาติโยมได้ชวนกันมามาณสถานที่ตรงนี้พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์พระสามเณร ท้ายที่สุดนี้ ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน จงมี อายุมั่นขวัญยืน ทุกท่าน ทุกรูปคนเทอญ
สาธุ ลำดับต่อไป